ครั้งนี้นะคะงวดที่ผ่านมาที่มีการออกสลากเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวทีมงานกลับไปบนเวทีหน่อยสิ
ทำไมนะฮะ
เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเลยนะคะเขาบอกว่าเขาตั้งใจดูอย่างเดียวดูคนยืนหมุนแล้วมันเพลิดเพลินยังไงบอกไม่ถูกไหนขอดูหน้าคนหมุนหน่อยสิคะ โอ
เอาเดี๋ยว
้
ตอนที่คุณบอกว่าดูเพลินนี่นึกว่าสาว
อืม
หนุ่มๆเหรอ
คือถ้าสาวๆน่ะสาวๆเขาจะดูไหมล่ะ
ๆเออโอ้โหเดินตัวตรงเป๊ะขึ้นมาเลย
<laughs> โอ้โอ้โห เออหลักไหนดีคะพี่บอล
หลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สาม
เขามีอยู่หกหลักเอาเปลี่ยนแล้ววะเอาเปลี่ยนหลักแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาทำเป็นด้วยเหรอ
เฮ้ยพอเขาวน
อืม
พอเขาวนเสร็จปุ๊บอภิกิ้งหลับตาเลือกเลย
ซ้อมมาเป็นอย่างดี
เออ
ขอโทษทีนะคะพี่ๆตำรวจดิฉันคุ้นชินกับการมายืนเรียงกันแบบนี้แค่ที่บาร์โฮสเท่านั้น
อ้าวเฮ้ย ให้เลือกเหรอ
เออ
เออมายืนเรียงในเครื่องแบบด้วยนะครั้งนี้สาวๆค่ะคุณผู้ชมบรรดาคุณป้าคุณย่าคุณยายเนี่ยถึงกับว่าดูเพลินทุกรางวัลเลยเพราะว่าปกตินะคนจะมารอแค่รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่า
แล้วเนี่ยตั้งแต่รางวัลแบบท้ายๆที่คนไม่ค่อยให้ความสนใจอ่ะเอานายตำรวจอกสามศอกอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้ง
อืม
มายืนหมุนกันอยู่แบบนี้นะคะคนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์บอกฉันนี่ดูเพลินเลยไม่ได้ดูเลขเลยไม่เห็นเลขสักตัว
อืม
<laughs> มีสาวๆอีกท่านหนึ่งบอกว่าควรมีทุกงวดนะคะถึงจะไม่ถูกเลขแต่ถูกใจค่ะอืมอีกท่านหนึ่งบอกว่าเพื่อนไม่ได้ซื้อนะหวยอ่ะแต่ว่านั่งลุ้นแบบตาไม่กระพริบเลย
อืม
หลายคนแนะนำนะคะว่ากองสลากคะงวดแรกคุณเอาตำรวจมาแบบนี้รบกวนงวดต่อไป ทัพบกทัพเรือทัพอากาศมาให้ครบ
เอามาทุกเหล่าเลยนะฮะ
เอาต้องเอามาทุกเหล่า
เอาให้มาครบทุกเหล่าทัพและช่วยกรุณาคัดมาด้วย
เออ
เอาแบบที่กระดุมพุงติดไม่ได้ไม่เอา
<laughs> เขาติดได้ทุกคนนะพี่กิ้ง
<laughs> ต้องแบบเหรอ
ติดได้ทุกคนเลยเออ
เขาตัดมาเผื่อแล้ว
โอ้บางบางคนมันล้ำแต่พุงไม่เอาไม่เอาเอารุ่นแบบนี้ดาวไม่ต้องเยอะโอเค
แต่บางทีมันมันตึงบางทีมันตึงเออ เหรอ
แล้วคัดไซส์มาแบบเนี้ยพอดีพอดีแหมคัดไซส์
รูปร่าง
<laughs> เออ
ส่วนสูงส่วนสูง
คัด คัดส่วนสูงรูปร่างมาแบบพอดีพอดีกันอารมณ์เหมือนนางงามอ่ะเออยืนมาแล้วก็ได้ทุกคน
อืม เออ
เออเออคนนี้ได้ดิฉันชอบผมผมเยอะหน่อย
<laughs> พอไม่ต้องตัดขาวสามด้านแล้วเขาก็ไว้ได้ยาวขึ้นหน่อย
เอ
อืม
ออ่ะก็เป็นมิติใหม่ของกองสลากและยิ่งเวลาอมรินทร์ทีวีเราถ่ายทอดสดนะคุณเอ้ยเวลาซูมใกล้ๆเนี่ยมันชัดเป๊ะมากเลยค่ะพี่บอล
อะไรคุณจะซูมดูอะไร
ซูมดูเลขอารมณ์ให้เรานั่งเหมือนอยู่หน้ากองสลากไง
อ๋อ เออชัดจริง
คือ ดิฉันอยากลุ้นว่าไอ้ไอ้จังหวะที่เขาแอ่นอกอะ
อืม
กระดุมมันพึ่งออกมากันบ้างไหม
<laughs> เขาตัดมาพอดีตัว
นี่เขาไม่ใช่บอลลีวูดนะ
อะไร <laughs> เออมิติใหม่มิติใหม่ค่ะแต่ทีนี้พอดูรางวัลเลขใหญ่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมมีคนถูกสลากที่เขากรี๊ดกันสนั่นด้วยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
อืม
เมื่อกี้
อืม
นี่
จริงนะผมเห็นหมอภาคอะหมอภาคใช่ไหมเขาชื่ออะไรนะ
ทำไมคะ ใช่เหรอ
หมอพัด
ไม่ใช่คณะนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคณะใหญ่อะคณะที่เป็นรางวัลที่หนึ่งอะ
อ๋อไปร่วมด้วยเอ
ร่วมด้วยเมื่อวานนี้มีทั้ง
เออ
อ
สองเหล่าอะทหารตำรวจอ๋อ
มีหลายคนที่มาร่วมกันแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ครอบครัวนี้และนี่คือครอบครัวขายลอตเตอรี่อยู่หน้าเซเว่น
อืม
อ๋อขายอยู่แล้วเหรอ
อ๋อขาย
ขายอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ขายเองถูกเองเหรอ
ขายเองถูกเองเพราะอะไรพี่บอล
อุ้ย
ทุกขลาภ
อย่าบอกนะว่าค้างแผงโอ้โหเนี่ยบอก
เหลือค้างแผง
จริงว่ะ
เราเพิ่งจะพูดไป
จริง โอ
ว่าหว้ยค้างแผงเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครอยากได้
เหลือค้างแผงตอนแรกก็ทำใจแล้วโอ้ไม่รู้จะทำยังไงนี่คือคุณลำไยกับคุณไพบูลย์ค่ะสองสามีภรรยาสุดเฮงและพี่บอลเตรียมไปอุดหนุนเดี๋ยวบอกสาขาให้
ว่ามา
แถวบ้านคุณ
บางพลีเหรอ
พระประแดงสมุทรปราการ
อ๋ออสมุทรปราการเหมือนกัน
เขาขายอยู่หน้าเซเว่นบางหัวเสือสมุทรปราการ
โอ้แผงใหญ่
แผงใหญ่เลยค่ะแล้วเวลาเหลือทีไรก็ทำใจทุกทีแต่ว่าทีนี้ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าไหว้เจ้าที่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นเวลามันเหลือค้างแผงอ่ะได้รางวัลมั่งเล็กๆสองตัวสามตัวเลขหน้าเลขท้ายแต่ครั้งเนี้ยคุ้นๆจำได้เฮ้ยมันเหลือเก้าสิบอยู่สองใบนะตรวจไปตรวจมามันเป็นเก้าสิบที่เป็นรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เออ โอ
โอ้โห้
แล้วตรงเลยนะหกตัวน่ะ
หกตัวเป๊ะๆแล้วพวกเราอ่ะเวลาเหลือค้างแผงอ่ะเอาจริงคุณผู้ชมเหลือกี่ใบดิฉันก็เหมา
อืม
ทำไมไม่โดนวะ
<laughs> คุณแต้มบุญยังไม่ถึงเออต้องสะสมต่อ
โล โอ้ยินดีจริงๆเลยนะคะหลังจากนี้ก็จะไหว้เจ้าที่กันต่อแล้วก็คงเก็บเงินไว้ให้ตัวเล็กนะได้ร่ำเรียนหนังสือกันต่อไปค่ะ